ก็ไม่รู้นะว่าคิดอะไรกันที่อยากจะให้ผมแครไฟไนท์คิดได้ไงผมก็แค่ถ่ายหน้าเกมมาลอกๆเนี่ใครที่คิดว่าผมแครไฟไนท์นะทุกคนคิดถูกแล้ว <laughs> โอเคใน,นเรื่องมีอยู่ว่าเราได้เป็นยามคนหนึ่งนะครับุดรอเหล่าชื่อว่านายแซกนะฮะผมก็ได้มาทํางานที่ร้านพิซซ่าเดลิเวอรี่แปดสิบแปดสิบเก้ากูกลัวจริง โอเคก็ตอนนี้ก็เป็นหน้าโหลดนะครับผมก็มาอยู่เกมเดี๋ยวต้องแนะนำตัวตามคอนเซ็ปต์ใช okay, okay, ่ปหมก็โอเคก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมนะฮะับดับเบิ้ลมาสเตอร์วันนี้กาอยู่เกมไฟน์ไลท์แอนเฟรดีโอเคนะครับวันนี้ว่าเกมสุดเล้าใจประจ ol ไทยนะครับบอกเลยว่ากระตุกนะครับว่าขอมผมบอกตรงไม่รู้เกมนี้มี็ท่าอะไรเล่นกระตุกจังวะ เออาะไอกระตุกเห็นไหมเห็นไหมเออมันกระตุกว่ะเออมันกระตุกเลยเฮ้ยบีกระตุกทีออกมาเออกมาเป็นกระตุกคอำแล้วจุกโผล่ไปเลยแกลีดทีกลีดหมดเลยโอเคโอเคอยากดูแผลจะได้จะให้โอ้โหเดี๋ยวมาดูเดี๋ยวน โอเคเราจะไปเช็คพี่หมีครับผมไม่กลัวอะไรหรอกแคนไฟน์เนี่ยผมจะไม่กลัวในทั้งสิ้นยบเว้นตุ๊กตาไม่กลัวจริงๆตุ๊กตากลัวอะไรตุ๊กตาไปเดินได้ที่ไหนแต่ข่าวเกมนี้ไปเดินได้โอเคมันกลัว โอเคเกมนี้มีให้ตัตายให้เรากลัวไหมโอเคโอเคโอเคกูไม่กลัวอะไรหรอกมาดูเนาะพี่หมีพี่เป็ดพี่ตายในลำตัวเลยแล้วไม่ต้องเราเกรงใจใครไปเล่นอะไรสบายกูก็ขอพังจริงๆนะความแรกนะความเสียงนั้นไม่เป็นพื้ประสงค์จากบ้านผมก่อนอื่นเลยเดี๋ยวคุเช็คก่อนมีตัวอะไรหายไหมกลับ อเคขอเล่นได้ขอเล่นได้โดผ่านนายมั้ผมคลิปนายผมเล่นกับเพื่อนนะไฟไหนจะมากีคู่กันก็จะผ่านเปล่าเพราะว่าอันนี้ผมมาเล่นทดสอบนะฮะเสด็จเพื่อนแม่งไม่ยอมมาบ้านมันมามันแบบคลิปมันเฟลเราต้องมาเล่นใหม่แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ผ่านเลยนะไอที่เฟลนั่นไม่ได้เล่นผ่านอะไรเลยรู้เรื่องดนตีีะไรเลย แง่โปไฟล์โเคโปรไฟล์ตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งวันที่หนึ่งตีหนึ่งวันที่หนึ่งตีหนึ่งวันที่หนึ่งนะครับนะครับนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมไม่อยากคลิกมั่วก็ค่อยคลิกละกัน ผมคิดแฟบไปแฟบมาได้ลำฐานจริงลำขาดมั้ยแฟบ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 ลำขาดจริงนะโอเคขออภัยโอเคเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อนตอนนี้นะครับเราจะมาอะไรไม่ได้เราเป็นถึงกับมังกรที่ร้องจิ๊บเปียกไปหมดทุน่ะมังกรร้องจิ๊บเปียกมังกรเลยไก่ กูตอนนี้ยังเด็กอยู่เป็นแค่ลูกเทียบโตพี่ตายพี่ตายไม่ขยับอะไรเลยพี่ตายพี่ตายไม่คิดจะอะไรเลยหรอโอเคเปิดไฟรอบโอเคเดี๋ยวก่อนอ้าวเดี๋ยวก่อนมันเอากล้องลงไม่ได้อ่ะโอเค ไม่ใช่กล้องดีเขาเรียกว่าแท็บเล็ตหรือเปล่าแท็บเล็ตหรือ iPhone iPad iPad iPod iPo อไอสัตว์หยาบยาบหยาบโอเคเจ้านี้อยู่ตี2องนะครับในเวลาตีสอนะครับนาจะไม่มีอะไรเลยนะก็ <c oughs> <c oughs> ยังถือว่ารอตายไป <c oughs> รอตายไปนะครับ ขออัญเชงเลยแกมน,นี้นะครับเดี๋ยวผมบ่นพูดไปยังอนะ่ะเดี๋ยวนะั้นขอพูดรอบที่สองแล้วกันนะหากผมพูดไปแล้วก็องก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง Ste ี m s โต r e นะครับที่ให้เกมดีๆอย่างนี้ยังผมมานะครับจริงๆผมก็ขอเขาอะไร <c oughs> โอเคนะครับก็มันมีคนอยากดูกันนะก็ขอให้แคทให้ดูะเอาไหมจะดูไหมล่ะ ก็นะครับก็ไม่คิดอะไรมากใครอยากดูอะไรคนโหวตจะเยอะก็รอนานหน่อยนะฮะเกมผีโหวตเกมผีส้นเตียนอะไรมารอนานหน่อยนะฮะดีไม่ดีชาติหน้าผมค่อยแคสชาิหน้าดิชาติหน้าดิผู้แปลงเพศหรือเปล่าอาจจะอาจจะไม่รู้ฮะช anel ผมยังอยู่นะแต่ตอนนี้รู้สึกสะกุกใจสะุกขี้ี่เปิดไฟเปิดไฟรอหน่อยเปิดไฟรอเว้ย ปิดประตูเปิดประตูเว้ยปิดประตูอ้าเปิดประตูแบตเหลื <c oughs> 47. อ47ยังคงที่อยู่ยังนะครับยังไม่มีใครเดินออกมา <c oughs> เยอะก่อนพี่เป็ดเริ่มหายพี่เป็ดหายตัวจากโลกใบนี้แล้วหน้าพี่เป็ดอยู่พี่เป็ดมาดีกระตอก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 เดิเดิเดิมันเป็ด <c oughs> มันเป็ดเว้ยเปลอกระตอก <c oughs> เอาลโอเคครับในเมื่อพี่เป็ดเริ่มออกทางเดินทางนะครับเราจะเริ่มแหลกกันเลยทีเดียวนะครับ เริ่มแหลกแล้วนะครับผมในชุดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับพี่ตายยังอยู่นะครับผมแต่พี่เป็ดออกลงแล้วพี่เป็ดยังไม่ค่อยอะไรมากนะครับเดีย๋ยวถ้าออกมาทีจะหมดเลยกูจะตายหามเลยทีเดียวนะครับพี่เป็ดยังอยู่ที่เดิมนะครับผมยังอยู่แค่งเอาบนภาคบอลเลยทีนี้ไม่รู้จะพูดอะไรนะได้แค่คลิกไปคลิกมาแล้วทําให้คอมแหลกไปเรื่อยๆนะครับคอมเริ่มไม่ผมเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับเฟรมเลยตกแปบ้วเตะตกตกตกอืก้ <c oughs> เลือห้าครับเลือหกเลือเจ็ดเลือหนึ่งครับเลือสิบครับนาโกรถ้าอยาคมจะระเบิดเอานะครับเดี๋ยวอูพี่เป็นยังอยู่ที่เดิมนะครับเราก็ดําการหลกไปเรียบร้อยนะครับเหลือเฟมเลนี่เหลืออย่างน้อยแล้วโอเคพี่ตายได้หายตัวไปจากโลกใบนี้แล้วนะครับจะเริ่มแลกกันเริ่มแลกคน,นเป็นฮันธมิรเลยเดี๋ยวก่อนเอาประชอได้ไหมศาสตร์เดี๋ยวไม่ใช่แล้วเดี๋ยวไม่ใช่ไม่เกี่ยวนะครับผมพี่ตายอยู่ไหน จะไม่รู้นะพี่ไต่อยู่ไหนกันทั้งสิ้นนะครับเราจะเดินทางมั่วๆนะครับเราไม่รู้อ้ามืดแล้วครับผมมันทําไมมันจอมันมืดเดี๋ยวก่อนนะครับผมมีชิวนะครับเอาหมอนมาปังบังตาไปสักพักหนึ่งนี่ยฮะเดี๋ยวก่อนนะครับผมคลิกอะไรมั่วหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนนะครับโปรแกรมแฟบเป็นกูเป็นไรครับแหลกครับแหลกครับอยากจะบอกว่าแหลกครับรักนะแหลกสารคาม แบบสารคามเคคอมเริมไม่ไหวนะครับอาจจะมีแค่พาดเดียวมันคอมมันไม่ไหวอ่ะมันต้องอัพแรมอ่ะมันน่าจะมันกินแลมมากเลยนะเกมเนี้ยบอกตรงแล้วผมใช้แม่งแฟบอัดมีแอคชั่นไม่ใช้แอคชั่นแม่งมีปัญหาตอนนี้ไอ้โมอยากดูกันก็รีบๆอัดไงเอออ้าโอ้โหพี่ตายพี่ตายพี่ตายมืดแล้วพี่ตายพี่ตายพี่ตายครับพี่ตายครับ ปิดประตูครับโอ้โหชัดเลยเสียงอ่าพี่เป็ดยังไม่โผล่ครับพี่ตายไปยังพี่ตายไปแล้วครับผมพี่ตายพี่ตายไปแล้วเย่เปิดประตูเอ้ยยังมียังมียังมีเงาอยู่นะฮะโอเคแนละ้วพี่ตายยังอยู่นะฮะเราจะยังไม่ไปไหนทั้งสิ้นนะฮะพี่เป็ดอยู่ข้างๆนะครับผมปิดประตูเพื่อความไว้อะไรให้พี่เป็ดหนึ่งคื โอเคครับไม่มีครับผมก็เปิดประตูไปก่อนนะครับผมพี่เป็ดอยู่แถวนี้นะครับ๋ยวมาแถวนี้เมื่อไหร่กูปิดเมื่อนั้นนะครับผมพี่เป็ดยังอยู่นะครับพี่ตายไปยังพี่ตายยังไม่แน่ใจเขาไปหรือยังนะครับเดี๋ยวไปเปิดเปิดไฟเพื่อความแน่ใจโอเคไปแล้วนะพี่ตายนะครับผมพี่ตายไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ตีห้าครับรู้สึกภูมิใจกูจะผ่านหรือไม่นะครับผมโอเคตอนนี้ตีห้าครับมันปิดกล้องทําไมครับพี่เป็ดยังอยู่ที่เดิมนะครับผมพี่ตายไปไหนแล้ว พี่ตายพี่ตายกลับไปที่ห้องครัวแล้วนะครับผมห้องอาหารนะครับต้องใสจะหิวนะฮะผมทีนี้กูจะผ่านหรือไม่ต้องติดตามชมตอนต่อไปพี่เป็ดที่เรากระตากระตาจะอาปากอะไรกระตากหนาเลยหิวไงหิวใครเนี่ยน้องเซ็ตี่ครับจอ้ยออยอ่เอนย่ะคอัยโอเคนะตอนนี้ก็ยังดูดีอยู่หน้าตาดีไปอีแบบนะครับ แลมีการแลกกันบ้างพี่เป็ดก็อยู่ที่เดิมนะครับผมพี่เป็ดไม่ไปไหนเลยนะครับโอเคนะครับมืดแล้วนะครับแบตเตอรี่หมดแล้วดีเดียวเลยผมก็ระแวงนนเหมือนกันนะครับพี่เป็ดจะโหมาหากูหรือไม่นะครับต้องแกงตายไปก่อนใช่ไหมเสียงแพลงอันสุดเสียงแพลงอันสุดน่ารักเริ่มมาแล้วนะผมกูมเริ่มกลัวแล้วสิเดี๋ยวก่อนติง้งตอง มองเช้าโอ้ยไม่ก็จะกรีกัดแล้วนะครับนะจุดนี้กูเล่นเป็นเฉยเลยจู่ๆยังไงกูไม่รู้นะครับโอเคนะครับผมนาวมาอยู่ในของคืนส่วนของคืนที่สองก็ติดตามกันพาหน้าไม่รู้พาหน้าจะมาหรือเปล่านะครับตอนนี้มันไม่ได้เปิดปัญหาเพราะกลัวแล้วมันเกิดปัญหาเพราะแหลกนะครับโอเคไม่งานนี้ไม่มีการกรี๊ดนะแต่รู้สึกจะตกใจพี่เป็ดพี่เป็ดพี่เป็ดจะออกลงก็ออกไม่บอกกนะันเลย โอเคเดี okay, 4, ๋ยวก็เฟมเลยตกเหลือส oh. oh, ี star, ่ด้วยเดี๋ยวก่อนรอก่อนโอเคแล้วก็รอไปนะครับเหมือนให้รอส้นตีอะไรไม่รู้ล้วก็รอรอมไปเกมนี้แม่ทําไม่เห็นน่ากลัวเลยโธบอกแล้วระดับผมผมเล่นไม่แรกนี่ผ่านเฉลุยบอกตรงทำไมกูต้องเงยขออะเปิดเว็บแคมนี่จะรู้นะฮะเดี๋ยวก่อน คอมมันเริ่มแหลกแล้วคอมเริ่มแหลกแล้วมันโหลดอะไรไนานจังวะโหลดอะไรวะโหลดอะไรวะก็เกมนี้สำหรับผมนะครับว่าจริงๆไม่ก็ไม่ใช่ว่าไม่กลัวก็กลัวนะครับโอเค,คแล้วเราจะเริ่มในส่วนของคืนที่สองถ้าเรามาในคืนที่2ได้าานะก็มีเท่าไหร่ละโอเคชอบคลิปนี้ก็กดไลสบสบสค์กดซับสไคร์แล้วก็แชร์คลิปนี้ก่อนลาเจ้ก็ใหมือนกันนะครับสวัสดีครับ